วันนี้เราจะมาเล่นรูบิกกันนะครับ สูตรที่เราเล่นก็คือเป็นสูตร beginner คือสูตรที่คนทั่วไปทั่วโลกเขาเล่นกันนะครับ หรือคนที่เขาเก่งๆแล้วอ่ะเขาเขาก็เริ่มต้นมาจากสูตร beginner ทั้งนั้นเลยนะรวมทั้งผมด้วยรวมทั้งผู้จะเล่นต่อไปด้วยนะ รูบิกก็จะมีหกด้านหกสี มีขาวตรงข้ามกับเหลือง แดงตรงข้ามกับส้ม เขียวตรงข้ามกับน้ำเงินนะครับ ให้ ไม่ต้องจำมันก็ได้เดี๋ยวมันจะเข้าความรู้สึกเองถ้าเราเล่นไว้ทุกวันทุกวัน แต่จะบอกว่า ตรงกลางเนี่ยเรียกว่า center ตรงขอบเนี่ยเรียกว่า edge ตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามุมก็เรียก corner เป็น corner นะมุม corner corner หมดเลยเนี่ย corner สี่ทิศเนี่ยเป็น corner ถ้าตรงกลางทั้งหมดเนี่ยตรงกลางอย่างเงี้ยทั้งหมดเรียกว่า ชิ้น edge หรือชิ้นขอบก็ได้ชิ้น edge ชิ้น edge ชิ้นมุมอ่ะฮะชิ้นมุมขอบเนี่ยเรียก edge อันนี้เรียกว่าเซนเรียกเรียกว่า corner มุมสุดนะมุม corner แล้วตรงกลาง center center เนี่ยคือจะมีสีมีหกสีซึ่งมันจะไม่ไปไหนมันอยู่มันประจำที่มันอยู่อย่างเงี้ยมันจะไอ้ไอ้หน้าอื่นมันก็จะหมุนไปเรื่อย แต่อันนี้ก็จะไม่หมุนนะครับไม่หมุนมาเราเริ่มทำมั่วๆก่อน ตามที่เขาตามกันนะเราก็ทำมั่วๆไป <coughs> อ่า มันเรามั่วเยอะเออเราเรามาเรียนรู้เฉย เราแค่มาเรียนรู้นะครับเราไม่ได้มานี่นะ เราก็ทำขาว เดี๋ยวหาเอาขาวไปที่อื่นก่อน มันจะได้ดูไอ้อ้าวทีนี้เราจะทำ ทำขาวล้อมเหลืองเป็นรูปดอกเดซี่นะฮะรูปไม้กากบาทรูปกากบาทอย่างเงี้ย พอทำเสร็จแล้วก็ อ่าไปเอาขาวคือขั้นตอนที่สองก็คือเอาขาวไปล้อมขาว ขั้นตอนที่หนึ่งก็เอาเอาขาวมาล้อมเหลืองนะฮะเป็นรูปดอกเดซี่นะมากันมาเลยช้าๆนะฮะ ผมจะหมุนช้าๆนี่นะเห็นขาวแล้วอันหนึ่งขาวหมุนมาหมุนมาเลยเจอขาวเนี่ยเป็นขอบเงี้ยหมุนมานะครับหมุนมาก่อนอ่าอันนี้ อ๋ออยู่นี้ทั้งหมดเลยเนี่ยอย่างนี้ก็หมุนลงอันนี้อยู่งี้มันไม่ขึ้นมาก็ทำอย่างนี้ก่อนนะฮะ แล้วหมุนมาข้างนี้ นี่อย่างนี้ อย่างนี้นะฮะช้าๆเล่นช้าๆกันวันนี้เนี่ยเจอนี้ก็หมุนมา มา หาอีกหนึ่งอัน ไปไหนจ๊ะ อีกหนึ่งอันไปหลบอยู่ไหนเนี่ย ที่ที่รักของเรา น่าเจออยู่นี่อ้าวมาอยู่นี้ก็แม่หมุนหนีไป หมุนหนีไปอย่างนี้นะฮะหมุนนี้นี่เอาเอามาต้อนรับนี่ที่นี้ชุดนี้ยังไม่มีขาว เอาขึ้นมาช้าๆอย่างนี้ช้าๆก่อนเนี่ยได้ละเป็นรูปดอกเดซี่นะฮะกากบาท เรานับแค่นี้นะไอ้ตรงนี้มีขาวก็อย่าไปสนใจมันตอนแรกตอนแรกอ่ะก็ปล่อยมันไปนะครับ ปล่อยไป ย้ายแล้วก็ทีนี้ก็มาดูว่า แดง center แดงก็หาแดงให้ตรงกับแดงนะฮะหรือก็ เนี่ยอย่างน้ำเงินก็ให้ตรงกับน้ำเงิน แล้วก็หาชิ้นตรงอันนี้ตรงอ่ะ อันนี้ก็คือสีส้มกับสีส้มตรงกันละก็หมุนไปหาขาวเลยนะฮะหมุนมาหาขาวปุ๊บนะตรงละหนึ่ง นะฮะ แดง กับเขียวไม่ตรงกันไป หมุนไปเรื่อยนะมาละ เขียวกับเขียวละตรงกันก็หมุนไปหาละขาว อย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ไอ้ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินไปหาสีน้ำเงิน นี่สีน้ำเงินหมุนสีน้ำเงินมา นี่นะน้ำเงินกับน้ำเงินตรงกันละ ก็ให้หมุนไปหาขาวอย่างนี้นะฮะ มันจะไปเองแน่นอนแดงกับแดงละหมุนไป ไปหาขาวอ่าทีนี้ขาวมาล้อมขาวละ ขาวล้อมขาวแล้วทีนี้เราเราจะต้องฟั่มอย่างเดียวเลยนะฮะฟั่มอย่างนี้นะไม่ต้องหงายขึ้นมานะ คว่ำไว้ <laughs> ไม่ต้องหงายขึ้นมาเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวผมเองจะสับสนนี่ทีนี้เราก็จะหาสี เอาทำเป็นสีขาวเต็มนะให้หน้าสีขาวนี่มันเต็ม โดยการทำอย่างนี้นะคว่ำลงไป เหลืองอยู่บน ขาวนี่แดงหาชิ้นนี้แดงก่อน แดงหาแดงปุ๊บแดงเป็นอย่างนี้ฮะ ให้ฝั่งสีขาวอ่ะหันหน้าออกไปทางนู้นหรือทางนี้ก็ได้ ถ้าถ้าถ้าขาวอยู่ทางฝั่งทางนี้ว่าฝามือเรานะฮะ ก็ทำอย่างนี้นะฮะ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลงนะ ลงไปละ ลงไปละ รู้สึกว่ากล้องมันจะ มันจะไอ้นี่ไปหน่อย อ่า ลงไปแล้วหนึ่งอันแล้วนะหนึ่งอันละ แล้วก็ อ่านี้ก็เป็นนี้ทีนี้มันอยู่อย่างนี้ อ่านี้ก่อนอันนี้ก่อนเจอนี้ก่อน อันนี้เป็นสีส้มนะฮะสีส้มเราก็หาหมุนไปหาสีส้ม ปึ๊บ หน้าสีส้มอยู่นี่ ให้เราไปลักษณะนี้นะฮะลักษณะนี้ ให้อันนี้หันไปทางซ้ายเมื่อกี้หันทางขวาใช่ไหมอันนี้หันทางซ้ายแล้ว ก็ทำแบบนี้นะซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง นะลงไปละ ลงไปอยู่ข้างล่างละ นะครับไม่ต้องไปเล็งมันเดี๋ยวเราเราจะจำ แบบอ่านี้แดงไปอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะให้หามาอย่างนี้ให้หาตัวว่างๆอย่างนี้นะ เอาไปฝากไว้ เนี่ยฝากไว้อย่างนี้นะหมุนอย่างนี้แล้วหมุนอีกทีหนึ่งเนี่ย ทีหนึ่งอย่างนี้แล้วแล้วก็กลับลงมาอันนี้กลับไปจอดที่เดิมนะกลับไปจอดที่เดิมเนี่ย นะกลับจอดที่เดิม นี่ก็หมุนหามาหาเราเป็นสีเงินนี่นะสีเงิน ถ้าสีขาวอยู่ฝั่งคันนี้นะฮะ อยู่ฝั่งคันนี้ก็อย่างนี้นะ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง จบละ หนึ่งอัน อ่ะทีนี้อ่ะอันนี้อยู่ข้างล่างเหลืออันเดียวละง่ายเลย อันนี้ก็หมุนเมื่อกี้ ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง นะกลับไปก่อนนะ แล้วก็ บนซ้ายกลับมาอย่างนี้ให้มันอยู่ตรงนี้เฉียงอย่างนี้ แล้วก็ ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลงนะฮะ เต็มหน้าขาวเต็มละนะฮะหน้า
Wow.
หน้าขาวเต็มนะชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วชั้นที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวตัดวิดีโอก่อนชั้นที่หนึ่งเสร็จนะฮะเสร็จแล้วเราชนะแล้วชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว อ่า มาทีนี้เรามาเล่นชั้นที่สองกัน ชั้นที่สอง เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับสีเหลืองนะปล่อยสีเหลืองให้มันอ้างว้างอย่างนี้ไปนะเราปล่อยมันเลยนะตามที่คนเขาพูดกัน เนี่ยทุกคนก็จะใช้สูตรเดียวกันหมดอะสีเหลืองก็ปล่อยนะเราเล่นที่เป็นสีกับสีนะฮะ ที่เนี่ยชิ้นอินเอทอะฮะหาชิ้นเอทอย่างเดียวนะชิ้นชิ้นขอบปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะเป็นมันเอง หาชิ้นเอทที่มีสีนะอันนี้ที่สีเงินกับแดงใช่ไหมก็หันไปหาสีเงินนะครับ เนี่ยหันไปหาสีเงินอย่างเงี้ย แล้วข้างบนเป็นสีแดงให้ดูสีแดงอยู่ฝั่งขวา เราก็หมุนหนีสีแดงไปนะ บน ซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา นะครับฟังให้ดีนะบนขวา หน้า ทวนเข็ม บนขวา หน้าตามเข็ม อ่ะเสร็จแล้วเอ้ยผมลืมบอกไปเรื่องหนึ่งถ้า ไอ้ข้างหน้านี้หมุนไปอย่างเงี้ย ให้เลี้ยวทวนเข็มถ้าหมุนมาอย่างเงี้ยตามเข็มนาฬิกานะครับทั้งหน้าทั้งหลังอะนะเรียบร้อยลงแล้วหนึ่งนะ ลงแล้วหนึ่ง เอาใหม่ไม่เป็นไรผมลืมลืมบ้างผมไม่ใช่เซียนไม่ใช่ครูนะฮะเราบอกเล่นกันหนุกหนุก อ่าสีส้มนะสีส้มกับน้ำเงิน แล้วก็หันไปหาสีส้มอย่างนี้ หมุนมา ทางขวาเหมือนกันทางขวาเป็นน้ำเงินนะฮะก็หมุนหนีน้ำเงินไป หมุนหนีไปปุ๊บ แล้วก็ ขวาขึ้น ก็คือเอาฝั่งน้ำเงินขึ้นมาขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา หน้าทวนเข็ม บน ขวา หน้าตามเข็มนะฮะลงไปแล้วนะฮะอย่าลืมมา ลงไปแล้วช้าช้าได้สองอันแล้วนะได้สองอันละ เราไปหาอีกหาอีกเรื่อยๆนี่เจอสีเขียว เจอสีเขียวกับสีแดง ไปหาสีเขียว เนี่ยหมุนมาปุ๊บ อ่ะ ทีนี้สีแดงจะอยู่ฝั่งซ้ายแล้วนะฮะเหมือนกันนะให้ทำตรงข้ามกัน ให้ทำตรงข้ามกันนะครับ หมุน หนีแดงไป นี่หมุนอย่างนี้หนีแดงไป ฝั่งฝั่งซ้ายจะขึ้นแทนนะฮะซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง บนซ้าย หน้า ตามเข็ม บนซ้าย หน้า ทวนเข็ม อ่ะนี่ทวนเข็มนะฮะอย่างนี้นะ ลงไปแล้ว ปึ๊บมันน่าจะเหลืออีกอันหนึ่งทีนี้ อ่าอันนี้ดีเลยนะฮะดีเลยนะครับมันจะอยู่นี่อันหนึ่ง นี่นะ ส้มกับเขียวอยู่นี่นะฮะ เราเอาขึ้นไปก่อน เราเห็นอย่างนี้นะมันขึ้นได้สองทาง จะขึ้นทางนี้ก็ได้ขึ้นทางนี้ก็ได้นะเราเอางี้ดีกว่า ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา หน้าทวนเข็ม บนขวา หน้าตามเข็ม ปุ๊บนะมันจะกลับไปอยู่ที่เดิมนะโดยที่ไอ้ชิ้นเมื่อกี้อ่ะมันจะไปอยู่นี่เห็นนะ ชิ้นที่เราขุดขึ้นมาเมื่อกี้ชิ้นชิ้นนี้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็หมุนมา นี่นะทีนี้ก็ ทีนี้ก็เป็นสีเขียวนะ สีส้มอยู่ขวา ก็ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา หน้า ทวนเข็ม บนขวา หน้าตามเข็ม นะฮะ อืม อืมมันผิด มันผิดมันผิดเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิมันผิด ตายมันผิดได้ไงเนี่ย มันผิดได้ไงวะ เอาใหม่ใหม่มันจะกลับที่เดิมเลยนี่อันนี้ไปที่นี้ หมุนหนีหมุนหนีส้มไป <laughs> มันลงมันไม่กลับมาเฉยเลยหมุนหนีส้มไป แล้วก็ฝาขึ้น บน ซ้าย ขวา ลง บน ขวา หน้าทวนเข็ม บนขวา หน้าตามเข็มปุ๊บลงไปละ นี่นะชั้นที่สองจบไปละ ชั้นที่สองจบไปละ ชั้นที่สองจบไปแล้ว นะชั้นที่สองนะจบแล้วนะนี่นะหนึ่งชั้นที่สองจบแล้ว เราจะมาเล่นชั้นที่สามกัน อืม เราจะมาเล่นชั้นที่สามกันชั้นที่สามเนี่ย ตอนนี้ดีเลยมันเป็นตัวตัวทีอยู่เนี่ยตัวทีอย่างเงี้ย ตัวทีอย่างนี้ เป็นตัว I ก็ได้บางทีเป็นตัว L เนี่ยบางทีก็เป็นตัว L บางทีก็เป็นตัว T บางทีก็เป็นตัว I อย่างเงี้ยบางครั้งเป็นตัว I บางครั้งเป็นตัว T ตัว L แต่ถ้าเป็นตัวตัว I ก็เหมือนกันให้ตั้งตรงๆแบบนี้ตัว T ก็ให้ตั้งตรงแบบนี้ถ้าตัว L ก็ให้ตั้งตัว L เป็นอย่างนี้นะฮะแต่เดี๋ยวก็สูตรนี้นะฮะใช้สูตรใหม่แล้วนะครับ ขวาลง บนขวา หน้า ทวนเข็ม บนซ้าย หน้า ตามเข็ม ขวาขึ้น นะเป็นตัว L แล้วเห็นไหมเป็นตัว L นะตามสูตรมันจะเป็นตัว L ตัว L เสร็จก็จะเป็นรูปกากบาทนะครับ ก็ทำเป็นรูปกากบาท ภาพรูปกากบาทกับรูปปลาบางทีก็ขึ้นเป็นปลามาบางทีก็เป็นกากบาทมานะ ก็ทำงี้ ขวาลงเหมือนเดิมนะ บนขวา หน้าทวนเข็ม บนซ้าย หน้าตามเข็ม ขวาขึ้น นะ อ่าเป็นรูปรถถัง รถถังยิงตุ้มตุ้มรถถัง เอารถถังเขาหาเรา ยิงหน้าไหนก็ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ข้างบนจะจะอิสระเนี่ยเราเล่นหน้าน้ำเงินหน้าส้มอะไรก็ได้ แต่รถถังก็ต้องหาเราข้างนี้เอาข้างนี้อันนี้ นะอันอื่นมันจะวนนะฮะ อันนี้เปลี่ยนสูตรใหม่ละ เปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ละก็คือจริงๆมันเป็นกากบาทนั่นแหละ กากบาท นะขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้ายสอง ขวาลง อ่าเป็นรูปปลาละ คอยจะเล่นเร็วอยู่เรื่อยนะโอ้คอยจะเล่นเร็วอยู่เรื่อย ถ้าเป็นรูปปลาเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือซ้ายขึ้นนะฮะถ้าเกิดว่าปลาหันหัวไปทางนี้เนี่ยปลาเนี่ยหันหัวไปทางนี้ ก็จะเป็นเป็นขวาขึ้นอันนี้เป็นซ้ายขึ้นแล้วเล่นตรงข้ามกันเดี๋ยวผมจะจดสูตรให้นะครับ ถ้าปลาหันหัวมาทางซ้ายก็จะเป็นขวาขึ้นถ้าปลาหันหัวไปทางขวาเนี่ยก็จะซ้ายขึ้นนะฮะ เหมือนเดิมสูตรเดียวกับเมื่อกี้อ่ะ สูตรเดียวกับกากบาท ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง บนขวา ซ้ายขึ้น บนขวาสองรอบนะครับ ซ้ายลงอ่ะเป็นหน้าเต็มละ หน้าเต็มละนะหน้าเต็มละแล้วหมุนหน้าไหนก็ได้เราอยากเล่นเราชอบสีไหนเราเล่นสีนั้นเลยนะ แต่มันจะมีทริคอยู่ว่า โทษทีเนี่ยน้ำเงินอย่างเงี้ยแล้วเราเราย้ายน้ำเงินมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับเราเล่นอย่างเงี้ยครับ ให้ให้เอาสองสีเนี่ยให้หาสองสีถ้าไม่มีก็เล่นหน้าไหนก็ได้นะครับ ลักษณะนี้อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับมาสูตรใหม่แล้วให้เอา หน้าขาวเข้าหาตัว เหลืองไปข้างหน้า เหลืองไปข้างหน้าขาวเข้าหาตัว ถ้าเรามีหน้าตีเต็มสักสีหนึ่งก็ให้อยู่ขวามือแต่ตอนนี้มันไม่มีหน้าเต็มหน้าเต็มเลยนะครับ ไม่มีหน้าเต็มแต่มีจุดนี้อันเดียวก็คือหน้าทำอย่างนี้นะ จุดใหม่นะครับ ขวาสอง โอ้ยโทษทีโทษที ผมลืมบอก ค่าสองนะฮะถ้าสองก็คือจะขึ้นจะลงก็ได้นะจะขึ้นจะไปอย่างนี้ก็ได้นะ มันมันจะเหมือนกันนะถ้าสองอะถ้าสองคือมันจะมันจะเหมือนกันจะจะ บนบนขึ้นบนล่างลงล่างอะไรก็ได้นะอันนี้กัน ตามได้เลยนะฮะได้เลย ลืมลืมได้เลย ขวาสอง ล่าง นะ ล่างสอง หนึ่ง สอง ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง ล่างสอง ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้นนะฮะอย่างพอดีผมใช้มือข้างเดียวอาจจะดูสับสนหน่อย แต่ค่อยๆไปครับ นะฮะแล้วก็มาดูมีหน้าเต็มละ มีหน้าหนึ่งเต็มละแล้วก็เหมือนเดิมว่าเอาวางอย่างนี้ หน้าเต็มอยู่ขวา นี่มือข้างซ้ายเนี่ย เนี่ยมาเต็มไว้ขวาโดยสีขาวก็หาตัว ขวาสอง เนี่ย ล่างสอง ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง ล่างสอง หนึ่ง สอง ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น นะมาดูกัน ปิดปิด อย่างนี้นะอ่านี้ นี่นี่กรณีนี้ก็คือทำอีกทีเดียวก็จบแล้วนะครับ มันจะมีอีกกรณีนึงก็คือมีสีเนี่ยมีเป็นรูปก้ามปูเนี่ย เป็นก้ามปูอีกอันนึงฮะก็เล่นเหมือนกันแต่ว่าจะเล่นเล่นแบบเดียวกันนี้นะฮะ แต่เล่นสองครั้งถ้ามันมีสี่ด้านอย่างเงี้ยให้เล่นแบบเดียวกับอันที่จะทำนี้เลยแต่จะเล่นสองแต่อันนี้ก็คือเล่นครั้งเดียวนี้จบไปเลยนะครับจบเลยเกมนี้จะจบไปเลย เราจะปิดเกมนี้กันที ตอนนี้เราเล่นทีเดียวก็ปิดเลยนะครับ โดยการหันหน้าสีเนี่ยเขาหันหน้าสีเขาหาตัวเรา เอาขาวลงล่าง เหลืองอยู่บน นะฮะให้จำสองสีนี้ไว้นะสีเขียวเนี่ยให้ไอ้อันเนี้ยสีเขียวแล้วก็หาเราหน้าเต็มเนี่ยคือหน้าเต็มเนี่ยหาเราหน้าที่แหว่งแหว่งเนี่ยหน้าก้ามปูเนี่ยเอาไว้ข้างหน้านะฮะเป็นน้ำเงินนะ เดี๋ยวเราจะหมุนน้ำเงินเนี่ย เอาสีเนี่ย เออมันจะลืมบอกไปว่า ไม่ว่าอันนี้ไอ้หน้านี้เป็นสีอะไรก็ตามมันจะมีอยู่อันหนึ่งที่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะหมุนเข้าไปหา นะดูนะดูนะเริ่มเริ่มเล่นนะครับ นะหลังสอง หนึ่งสอง เอาสีที่เหมือนหมุนเข้าไปหาสีน้ำเงินเนี่ยหมุนเข้าไปหา เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยดูนะเนี่ยหมุนไปหาอย่างงี้ปุ๊บไม่ต้องไปดูนะว่าอะไรแล้วก็ ขวาขึ้น ซ้ายขึ้นนี่ห้ามดูนะ แล้วก็หลังสอง หนึ่งสองห้ามดูเด็ดขาดนะดูดูนี่สับสนเลยนะครับ แล้วก็ ขวาลง ซ้ายลง นะ ให้แง้มแง้มดูนะ นะเอาเขียวมาหาเรา เขียวมาหาเรา น้ำเงินจะอยู่ฝั่งนู้นนะน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้ละ แล้วหมุนนี่ หนึ่ง สอง จบแล้ว จบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ เรียบจบเกมแล้ว สวัสดี